สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับตอกราฟนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึง ตอกราฟนะครับ สาเหตุที่เรากราฟไม่ติด เพราะอะไรตอสามเหลี่ยมนะครับ ที่เรากราฟไม่ติดเพราะอะไรนะครับ ผมวันนี้จะมา ไขข้อข้องใจนะครับ ไม่ข้องใจหรอกคือมาไขมาบอกทุกคนจะได้ ทำถูกนะครับ ทำได้ผลผลิตดีว่างั้น สาเหตุที่ เราใช้ตอสามเหลี่ยมแล้วก็กราฟหัวไม้แบบนี้ กราฟแล้วบางต้นก็ติดบางต้น ทำไมไม่ติดวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมมันไม่ติดนะครับ หนึ่งเลย สาเหตุอย่างหนึ่งก็คือ ตอสามเหลี่ยมที่เราใช้มันแก่เกินไปมันแก่คือยังไง คือ แกนตอที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันแข็ง มัน มีชีวิตมายาวนานมาก แล้วเราก็ เหมือนกับท่อนยาวใช่ไหมท่อนมันยาวขึ้นมา เราตัดส่วนปลายอ่อนอ่ะใช้ได้ กราฟเรามีเปอร์เซ็นต์ติด แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนโคน มันมีแกนตอที่แข็งแข็งยังไงแข็งเป็นไม้เลยอ่ะ แข็งเป็นไม้แบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นหน่ออีกหน่อหนึ่งใช่ไหมเราตัดออกไปก็เป็นแกนตอใช่ไหม มีแกนตอที่แข็งเกินไปแล้วไปกราฟ อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ติดน้อยมากน้อยน้อยจริง น้อยจริง ถึงเราจะกราฟใช่ไหมถึงแม้มันจะติดมิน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 อ่ะ แต่ในที่สุดอ่ะ มันก็จะแฟบไปเหมือนกับตอตอนเนี้ยเหมือนกับหลายตอตอนเนี้ยมันก็หลุดออกไปนะครับ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุเราใช้ ตอที่แก่เกินไปตออ่อนเป็นไง ตออ่อนก็คือปลายตอนะครับปลายตอที่ยังไม่แตกหน่อนี่ก็คือตออ่อนใช้ได้กราฟได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ติดสูง เอามาดูอีกหนึ่งสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็คืออะไร ตออ่อน ผมใช้ตออ่อนนะแต่ทำไมไม่ติด ทำไมกราฟไม่ติด เพราะอะไร ก็เพราะว่าเรา กราฟแล้ว มันไม่โดนท่อน้ำเลี้ยง ไม่โดนท่อน้ำเลี้ยง ท่อน้ำเลี้ยงตอสามเหลี่ยม เฮ้ยพูดไม่ชัด ตอสามเหลี่ยมเป็นยังไง ท่อน้ำเลี้ยง คือตรงไหน คือ ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้คือแกนตอ มันไม่ใช่ตรงนี้มันจะอยู่แถวบริเวณข้างๆนะครับข้างๆเราต้องไปสังเกตดูถ้าเราปาดชึบแล้วเราก็มองดูว่า มันจะมีท่อเล็กๆอยู่เป็นท่อๆขึ้นมา เป็นท่อๆขึ้นมานะครับ ต้องสังเกตดูนะครับ เราวาง หัว แคคตัส ปาดออกมาเห็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงประสานท่อน้ำเลี้ยง แล้ว แปะเทปกาว ผนึก ปิดกันให้แนบสนิท นะครับแล้วมันจะ ติดกราฟติดนะครับกราฟติด นี่แหละ ให้น้ำเลี้ยงประสานท่อน้ำเลี้ยง จะกราฟติดนะครับ นี่เลย นี่ก็คือ อีกหนึ่งสาเหตุถ้าเราประสานท่อน้ำเลี้ยงไม่สนิท หรือปาดผิวไม่เรียบ ทั้งหัวแคคตัสทั้งตอสามเหลี่ยมพื้นผิวไม่เรียบ มันก็ไม่ติดนะครับผมนี่ก็คือสาเหตุหลักๆที่ทำไมเรากราฟไม่ติด อันที่หนึ่งก็คือใช้ตอแก่ กราฟไม่ติด อันที่สองก็คือ ผสาน ท่อน้ำเลี้ยงไม่แนบกัน มันก็เลยไม่ติดนะครับ เสียทั้งตอเสียทั้งหัว <laughs> ถ้าเกิดว่ากราฟประสานตอ ติดกันมันจะเป็นยังไงว้าวมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถึงแม้ตอจะเล็กนะครับก็ส่งหัวได้ดีนะครับผมนี่ก็คือประสานตอสามเหลี่ยม ท่อน้ำเลี้ยงกับหัวแคคตัส สนิทกันมันก็จะ อวบอุ้มอย่างนั้นเลยนะครับผม <coughs> นี่แหละครับวันนี้ก็พามาดูสาเหตุ ทำไมเรากราฟตอสามเหลี่ยมกับหัวแคคตัสไม่ติดก็ อย่างนี้แหละครับก็เอาไปปรับใช้กับสวนท่านเอง มีปัญหามีคำถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันติดตามกันได้2ช่องทางเพจ แซมตอสามเหลี่ยมและก็ YouTube แซมตอสามเหลี่ยมวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ